สวัสดีครับพี่ช่างผมมีกล่อง เอส สาม อยู่ ผมต้องการเปิดขึ้นมาให้มันจำช่องเดิมครับทำยังไงครับ
เดี๋ยวตามมาดูเลยครับ เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ
สวัสดีครับท่านสมาชิกท่านผู้ชมทุกท่าน คลิปตอนนี้เป็น อี พี สองร้อยเจ็ดสิบหก มีท่านสมาชิกช่องสอบถามมานะครับ การใช้กล่อง PSI S สาม อยู่นะครับ ต้องการตั้งให้จำช่องเดิมที่เราดูอยู่นะครับ เวลาเปิดขึ้นมาให้จำให้เป็นช่องเดิมที่เราปิดไว้ครั้งสุดท้ายนะครับ สมมุติว่าช่องหมายเลขสองนี้เป็นช่องสุดท้ายที่เราดูนะครับ พอเปิดมาก็จะกลายเป็นเลขสองนะครับ หรือว่าถ้าหากช่องสุดท้ายเป็นหมายเลขสี่อยู่ เปิดมามันก็จะเป็นหมายเลขสี่นะครับ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนกันเลยนะครับ กดเข้าที่เมนูเลยนะครับ ที่รีโมทครับ เมนูปุ่มนี้ ให้มาที่ตั้งค่าระบบนะครับ กดโอเคเข้าไป เลื่อนลงนะครับ มาที่หัวข้ออื่นๆครับ ตรงนี้กดโอเคเข้าไปอีกครั้ง นี่นะครับ ก็จะมีโหมดประหยัดพลังงาน อันนี้ให้ปิดไว้นะครับ แล้วก็ช่องแนะนำครับ จุดนี้นะครับที่จะทำให้เครื่องเปิดมาเป็นช่องเดิมนะครับ ก็กดซ้ายขวาให้ปิดนะครับ หลังจากนั้นก็กด exit ออกครับผม exit ปุ่มนี้ กดออกไปเลย นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองปิดนะครับ เดี๋ยวเปิดมาใหม่ว่าจะยังอยู่ช่องเดิมหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ ก็จะขึ้นมาที่หมายเลขเดิมที่เราปิดนะครับ ก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับ ในการตั้งให้จำช่องเดิมที่เราดูครั้งสุดท้ายนะครับ เปิดมาให้เป็นช่องนั้นๆนะครับ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ท่านผู้ใช้จานดาวเทียมไม่มากก็น้อยนะครับ อย่าลืมให้กำลังใจด้วยการกดติดตามช่องให้นะครับ แล้วก็กดตรงรูปกระดิ่งด้วยนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้กดครับผม ขอบคุณล่วงหน้านะครับ สวัสดีครับ